สวัสดีครับแอ๋วนุรถบ้าน <laughs> นี่มาพบมาพ้อกันคือเก่าเช่นเดิมครับกับรถเข้าฮั้วเข้าสวน รถขนเงินขนทองเข้าบ้านเมื่อนี้ครับนำมาฝากมาต้อนท่านผู้ชม ได้พิจารณาคือเก่าเช่นเดิมครับ เอาเมื่อนี้มาพบพ้อกันครับ รถ isuzu dmax นี่ เอาว่าแล้วตามเบิ้งครับผม นี่ครับนี่นี่นี่มาพ้อกันกับ isuzu dmax ตัวท็อปเลยนะครับ รุ่น เอส แอล เอ็กซ์ นี่ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงโดยไฟฟ้า ปรับข้างโดยไฟฟ้าล้อแม็กนะครับ แต่ว่าล้อหลังเนี่ยเป็นล้ออะไหล่ครับ นี่สำหรับท่านที่มองหารถกระบะพอใช้แบบว่าต้องไปเสียงวดเสียเป็นหนี้เป็นสินเมื่อนี้ครับทั้งช่องแอ๋วนุรถบ้าน มีรถราคาหลักหมื่นครับ มาฝากมาต้อนท่านผู้ชม เมื่อนี้เปิดจำหน่ายขายกันขั้นเห็นอยู่นี่เลย ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทท่านจะได้รถแบบนี้ไปเลยครับนี่ คันนี้แหละครับนี่สไตล์นี่เลยครับออปชั่นเต็มๆเบิ่งครับนี่เบิ่งช่วงล่างเพิ่นครับ คัสซีสวยมากครับนี่คัสซีเพิ่นนี่ครับนี่เอานี่ครับเบิ่งก่อนเบิ่งครับนี่ถ่ายให้เบิ่งตั้งใต้ศาสตร์ให้เบิ่งก่อนคัสซีงามๆครับรถสภาพเดิมๆนะครับ ครับคัสซี่สวยๆ สภาพรอบคันโดยทั่วไปแล้ว บอกเลยว่าน่าใช้นะครับ นี่ครับเบิ่งเสียงครับ สีบางๆนะครับ สีบางๆรอบคันเลย มีกระบะแม็กไลเนอร์ ร่องรอยการใส่น็อตใส่หลังคามาอยู่นะครับสำหรับรถคันนี้อาจจะใส่คอกมากก็ได้ นี่ เอาด้านหลังคาบ่รั่วบ่ซึมนะครับ สวยตัวนี้หลังคาสวยนะครับ พอใส่ครับสีกะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีร่องรอยการตามการใส่งานแน่ อันนี้ก็เบิ่งครับนี่ทางคัสซี่เพิ่น ด้านหลังคัสซี่สวยนะครับ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่พอใส่ครับด้านหลังครับสีกะมีร่องรอยการเก็บสีมาเล็กๆน้อยๆครับนี่นะครับนี่ทะเบียนบ่ทะเบียนด้านหลังหายนะครับด้านด้านหลังหาย แต่ว่าคันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพครับนี่ครับขายตามสภาพ ส่วนทางท้ายเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีห้อยขูดห้อยขีดแน่พื้นกระบะแม็กไลเนอร์ครับมาท้ายก็เปิดได้ปกตินะครับ โอ้เปิดท้าย <laughs> นี่ เม็ดอางยังคือเก่านะครับนี่ด้านท้ายนะครับยังคือเก่าเหมือนเดิมนะบ่มีสนิมนะครับทั้งท้ายเพิ่นครับด้านนี้ก็คือเก่าครับนี่ด้านนี้ก็ให้เห็นครับผมเอา เม็ดอางก็ยังคือเก่าแล้ว เฮ็ดไว้สักก่อนครับนี่ สำหรับท่านที่มองหารถราคาพอใช้งานเนาะ สภาพถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง direct นะครับ ยังบ่ทันเป็นเครื่อง common rail เด้อครับเครื่องยนต์ Direct Injection เพิ่นว่า นี่ครับนี่ด้านหลังด้านหลังนะครับนี่ดูก่อน สีสันมีสวยๆงามๆครับนี่ แต่ก็มีรอยการอ่าเฮ็ดมาร่อยร่องรอยการถลอกปอกเปิกจังซี่ครับนี่ ครับรอยแมวควันเพิ่นเอิ้นเนาะ บางๆเลยครับนี่บางๆ พวงมาลัย power กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า เบิ่งคัสซี่ก่อน มาเบิ่งคัสซี่ใหญ่ๆครับนี่ โอ้คัสซี่เพิ่นงามนะครับเนี่ย คัสซี่สวยนะครับ นี่คัสซี่สวยมากครับนี่สำหรับรถคันนี้เนาะ รถกระบะ นี่ ภายในครับนี่เบิ่งก่อนเบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาด อ่าพวงมาลัยกับผู้ให้จักหน่อยนี่ตามสภาพครับผมนี่เอาฟืนไฟออกทุกจุดนะครับ ไฟ ครับเกียร์ก็เป็นเกียร์นี่ครับเกียร์วัยรุ่นจักหน่อยครับอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งห้องเครื่องครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน อ่าเบาะไม่ขาดเบาะไม่ขาดนี่หลังคาไม่มีที่เจิมนะตัวนี้เบื้องหลังหลังเบาะกันครับ ครับปึ๊บ นี่ครับ สวยนะครับ ด้านหลังก็โอเคนะครับ อืมนี่ ครับ ปึ๊บนะ พวงมาลัยมันปรับระดับได้อยู่ที่ ครับพวงมาลัยปรับระดับได้ครับผม อืมปรับขึ้นลงสูงต่ำได้เหมือนนะครับพวงมาลัย ครับปรับระดับได้ครับ เป็นรถตัวท็อปนะครับ กระจกหมุนขึ้นปรับข้างด้วยไฟฟ้าเอาเพิ่งของเครื่องก่อน ครับฝากระโปรงมีรอยนะครับรอยนิดนึงตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับฝากระโปรง ปึ๊บขออนุญาตครับผมเปิดให้ก่อนปืดปืดปืด นี่ นี่ห้องเครื่องห้องเครื่องครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ประหยัดน้ำมัน มากินน้ำมันเด้อแผ่นเพจครับข้างหน้าเดิมๆนะครับคันหน้า นี่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ครับเราพิจารณากันเบิ่งเทียสนใจอยากได้เอาไปใส่ติดเงื่อนติดซ่านเนาะไปขนอ้อยขนมันไปขนยางผ้ารอกผ้าร่าครับไปใส่ลุยๆรถแรงๆราคากะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับขายตามสภาพนี้เลยแต่ว่าทอนี่เป็นทอตรงนะครับ นี่ครับทอบ่มีทอพักนะครับเอาไปใส่ทอพักเอานี่ก็เงียบกิ๊บเลยแหละครับนี่ก็ได้เอาสตาร์ทฟังเครื่องจักหน่อย ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อนครับนี่ นี่ครับนี่ สตาร์ท นี่ครับ เลขไมล์วิ่งไปที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเจ็ด กิโล ครับแอร์เปิดเครื่องเสียงบ่มีนะครับ เครื่องเสียงไม่มีร้องฟังเอาแต่ว่าแอร์มีนะครับแอร์ นี่ครับแอร์ แอร์เย็นนะครับ ช่องแอร์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับนี่แอร์เย็นมากครับนี่แอร์เย็นฉ่ำๆเลย ครับนี่ตัวนี้แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงต้องร้องฟังเอานะครับ นี่ ท่อเสียงท่อเพิ่นจะเป็นแบบนี้แหละครับ เสียงท่อเพิ่นบ่มีท่อพักครับนี่ รถมาสภาพนี่ นี่ห้องเครื่องเพิ่นนะครับ ห้องเครื่อง ฮ้อนบ่เปิดไว้ก่อน ได้ อืม งามครับ น้ำวนดีนะครับน้ำวนดี อ่า อันนี้เบิ้งครับนี่เบิ้งก่อนครับ ไม่ควันไม่พ่นนะครับตัวนี้เพราะไอนะครับเด้อบ่พ่นน้ำลายพร้อม เครื่องยนต์เพิ่นนะครับ อ๋อ เปิดแอร์อยู่นะครับนี่เปิดแอร์สำหรับท่านที่มองหารถ แบบว่าแรงเยอะๆ <laughs> แรงเยอะๆนี่ครับ เอาไปลุยๆครับ อืม นี่ สีทางนะอ่า เกียร์บ่หลุดบ่หอนนะครับ อ่าขออนุญาตครับดับเครื่องก่อน จะได้ นั่นโอ้เย็นครับเย็นแอร์เย็นนี่ เดิมๆครับนี่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประตูเดิมๆครับรถไม่เคยถูกชนหนักตำข้างมาแน่นอนครับหน้าหลังเดิมนะครับ นี่สำหรับรถกระบะ isuzu เพิ่นเอิ้นว่า D-Max เอส แอล เอ็กซ์ ครับนี่ตัวนี้เป็นปีสองพันอ่าจดทะเบียนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับตัวนี้เนาะ เอาราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจกริ้งก้างได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ นี่ครับนี่สอบถามกันได้ครับนี่รายละเอียดเพิ่มเติมแต่ว่าภาษีขาดปีหกเจ็ดนะครับเด้อ ภาษีขาดปีหกเจ็ดครับนี่ สำหรับภาษีเพิ่นนะครับเอาสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุรถบ้านครับนี่หารถสวยๆงามๆมาฝากมาตอนให้พิจารณากันนะครับนี่เอาไว้แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ